คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสลับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ และตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีของเราเนี่ยก็มีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วครับ เว็บไซต์ของเราเนี่ยเสร็จอย่างเป็นทางการแล้วครับ เว็บไซต์ของเราเนี่ยก็ถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยก็รับฟรีไปเลย เจ็ด วันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ อ่า แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นครับ หรือก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ก็จะมี เว็บไซต์ให้ได้เลือกได้เล่นครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ วันนี้ขอไปฟุตบอล เยอรมันนะครับ คู่ระหว่าง อ่า ฟาว เอฟ แอล โบคุมเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็มันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควรครับ วันนี้ ก็ราคาเริ่มแรกเนี่ย ราคาเริ่มแรกเนี่ยให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยต่อหนึ่งลูกก่อนนะครับ จ่าย ศูนย์จุดแปดสอง และให้รองโบคุมเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์แปด เลย แล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ สาม ลูกนะ จ่าย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แล้วก็ให้ต่ำเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้า และราคาพูเนี่ย ราคา ราคาพูเนี่ยให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็พูเสมอ สี่จุดห้าศูนย์ แล้วก็ให้โบคุมเนี่ยชนะ หกจุดศูนย์ ซึ่งเรทราคาพูตรงนี้เนี่ยเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทุกอย่างเลยครับ เป็นฝ่ายของหน้าบอลต่อเลยครับ ว่าเจ้ามงคิดว่า เป็นเรทของดอร์ทมุนด์ทั้งหมดอะวันนี้นะว่ามั่นใจว่าดอร์ทมุนด์จะต้องเก็บสามคะแนนได้อะส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการขยับแล้วนะครับ ไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แต่การไหลของดอร์ทมุนด์เนี่ยไหลไปต่อลูกควบเนี่ยคือจ่ายน้ำล้นมาก หนึ่งจุดศูนย์เก้า แล้วก็ให้รองเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดแปดสี่ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย ก็ไหลหนีเหมือนกันครับไปที่สามลูกควบนะครับ จ่ายตอนณตอนนี้เนี่ยจ่ายสามลูกควบเนี่ยสูงเนี่ยน้ำเต็มแล้ว แล้วก็ให้รอง ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ที่ เก้าเจ็ดเก้าหก เก้าสาม แล้วก็น้ำเต็มมันจะสลับอยู่ แต่ผมจะยึดราคาปัจจุบันก็คือสูงน้ำเต็มแล้วก็ ต่ำเนี่ย ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ส่วนราคาพูเนี่ย ราคาพูตอนนี้เนี่ย ให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะ หนึ่งจุดสี่ห้า นะ แล้วก็พูเสมอเนี่ยขยับหนีไปที่ สี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็ให้เจ้าบ้านเนี่ยขยับไปที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาของบอลคู่นี้เนี่ยคือมันมันอยู่ในทิศทางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งหมดนะครับ คือวันนี้เป็นฝ่ายของหน้าบอลต่อเลยที่จะมีสกอร์จากดอร์ทมุนด์เนี่ย แต่ผมมองอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับดอร์ทมุนด์นะ ผมมองว่าโบคุมระยะฟอร์มหลังๆเนี่ยถือว่า ฟอร์มดีนะครับเล่นสู้ได้นะครับถ้าดอร์ทมุนด์จะชนะได้เนี่ยก็คงจะเหนื่อยและผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์จะต้องเสียประตูให้โบคุมอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งลูกต้องมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับส่วนสถิติของบอลคู่นี้เหรอก็สิบสี่นัดของเจ้าบ้านเนี่ยชนะหกเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดยิงคู่แข่งได้สิบห้าประตูนะครับแล้วก็เสียยี่สิบสองประตูส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยแข่งไปสิบสี่นัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะสิบดอร์ทมุนด์ปีนี้ไม่เสมอใครเลยนะแล้วก็แพ้สี่ยิงคู่แข่งได้สามสิบห้าประตูเสียถึงยี่สิบสองประตูทีมอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ย ยิงคู่แข่งได้แล้วก็เสียได้เหมือนกันคือเป็นทีมที่เสียง่ายนะ สถิติของบอลคู่นี้ที่เจอกันนะตั้งแต่ปีสองพันแปดจนถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยเนี่ย ก็เป็นฝ่ายนะโบคุมเนี่ยเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้สามครั้งนะที่เจอกันเนี่ยสิบ สิบรายการเนี่ยคือจะรวมทุกรายการนะทั้งกระชับมิตรบอลถ้วยบอลในลีกนู่นนั่นนะก็โบคุมเนี่ยชนะได้สามครั้งแล้วก็โบคุมเนี่ยเสมอถึงสามครั้ง โบคุมแพ้ให้ดอร์ทมุนด์ถึงสี่ครั้งทั้งหมดสิบนัดนะครับสถิติเนี่ยเวลาโบคุมเล่นในบ้านเนี่ยเวลาเจอดอร์ทมุนด์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโบคุมจะแพ้ทางดอร์ทมุนด์นะ เมื่อปีสองพันสิบห้าเนี่ยกระชับมิตรก็ชนะได้ สองหนึ่ง แต่ว่าถ้าเรารวมในลีกแล้วเนี่ย โบคุมเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะชนะราคาดอร์ทมุนด์ได้นะครับคือโบคุมเนี่ยเวลาเจอดอร์ทมุนด์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะจะโดนดอร์ทมุนด์ทุบซะมากกว่านะครับเมื่อปีสองพันสิบเนี่ยก็แพ้ หนึ่งสี่ ปีสองพันเก้าก็แพ้ ศูนย์สอง แล้วก็ปีสองพันแปดเนี่ยก็เสมอ สามสาม คือสถิติของบอลคู่เนี่ยเวลาเจอกันทีไรเนี่ยจะยิงได้เสียคือจะยิงกันได้ตลอดอะตั้งหลักก็เลยคือสองลูกขั้นต่ำต้องมีให้เห็นนะครับส่วน โบคุมเนี่ย หกนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเอามากๆนะครับคือชนะสี่แพ้สองแล้วก็ยิงได้สิบประตูเสียถึงหกประตูนะส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ย หกนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ชนะสี่ก็แพ้สองเหมือนกันยิงได้สิบสามประตูเสียถึงแปดประตูถือว่าฟอร์มช่วงนี้นะถ้าเรายึดเป็นหลักก็คือเป็นฟอร์มที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันของโบคุมส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าสถิติของโบคุมเนี่ย การเล่นในบ้านปีนี้ของเขาเนี่ยในลีกเนี่ยก็คือหกนัดที่เล่นในบ้านในรังเหย้านะโบคุมเนี่ยเก็บใช้ได้สี่นะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงคู่แข่งได้เก้าประตูเสียถึงสี่ประตูถือว่าเวลาโบคุมเล่นในบ้านเนี่ยเสียประตูยากอยู่พอสมควรนะส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยในการออกเยือนของปีนี้เนี่ย หกนัดในการเยือนเนี่ยก็คือชนะสามแล้วก็แพ้สามเลยยิงได้สิบสองประตูเสียถึงสิบประตูถือว่าดอร์ทมุนด์เวลาออกไปเยือนเนี่ยมักจะเสียประตูง่ายนะครับถ้าเรามาดูสถิติเนี่ยของ ของโบคุมเนี่ยในลีกนะถ้าเราคิดจริงๆนะ คือฟอร์มฟอร์มเวลาเล่นในบ้านนะคือโบคุมโบคุมเป็นทีมที่เล่นดีนะในบ้านเนี่ย จะยิงประตูคู่แข่งได้บ่อยมากๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ สี่ห้า นัดหลังก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือยิงคู่แข่งได้ตลอดนะเฉลี่ยนะ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง ประตูเลยนะส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ย เวลาออกไปเยือนสถิติการออกไปเยือนของเขาเนี่ย มักจะมักจะยิงประตูคู่แข่งได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียประตูคู่แข่งเฉลี่ยนัดละลูกนะเวลาออกไปเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยน่าจะเสียประตูด้วย ส่วนถ้าเรามาเฉลี่ยจริงๆแล้วเนี่ยห้านัดในห้านัดหลังเหย้าเนี่ยอัตราเฉลี่ยของโบคุมเนี่ย ห้านัดเนี่ยยิงไปสิบสามประตูการเล่นในบ้านตกเฉลี่ยในบ้านนะยิงคู่แข่งได้ สองจุดหก ประตูนะครับเสียเจ็ดก็แปลว่าเสียเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ การเล่นในบ้านส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ย การออกไปเยือนห้านัดเนี่ยยิงคู่แข่งได้แปดประตูเท่านั้นก็เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แต่เวลาเสียเนี่ยเสียถึงสิบเอ็ดประตูก็แปลว่าต่อนัดเนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยเสียถึง สองจุดสอง ประตูสถิติของโบคุมเนี่ยของปีนี้นะ สถิติในบ้านห้านัดเนี่ยอัตราชนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมบอกเลยโบคุมเนี่ยส่วนดอร์ทมุนด์นะอัตราการชนะกันในการออกเยือนนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นเกมที่สนุกสำหรับบอลคู่นี้นะครับส่วนสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่าย ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็ให้ต่ำเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ส่วนราคาแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายดอร์ทมุนด์มาแบกราคานะครึ่งลูกตอนแรกเนี่ยจ่ายครึ่งลูก ศูนย์จุดเก้าแปด นะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรทของดอร์ทมุนด์เนี่ยให้ต่อครึ่งลูกครึ่งแรกจ่ายน้ำเต็มและแล้วก็ให้ลองโบคุปเนี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับส่วนผู้เสมอเนี่ย ผู้เสมอของบอลคู่เนี่ยเปิดมาอยู่ที่สี่อ่าไม่ใช่ผู้เสมอครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่ง เลยนะ ผู้เสมอเนี่ยส่วนให้ดอร์ทมุนด์ชนะครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ และให้โบคุมชนะครึ่งแรกอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ ซึ่งผู้เสมอเนี่ยของบอลครึ่งแรกเนี่ยคือมันเป็น ทิศทางของฝ่ายหน้าบอลต่อหมดเลยนะของดอร์ทมุนด์หมดเลยซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย การที่ดอร์ทมุนด์ออกไปเยือนแล้วไปเจอโบคุมในบ้านกำลังฟอร์มดีๆเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะเอาชนะได้แต่ผมไม่มองว่าถ้าจะชนะก็ชนะไม่ขาดแต่ผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยออกสูงเต็มเวลาด้วยนะผมบอกเลยเพราะผมยังเชื่อมั่นว่าโบคุมในบ้านเนี่ยเป็นทีมที่เล่นดีนะครับส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยเราก็เรารู้อยู่แล้วศักยภาพทีม ก็ ศูนย์หน้ากลางหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วถ้าวันนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์น่ะเอาจอมานบูลงอของฮาเลนน่ะมันหายจากการบาดเจ็บมาแล้วซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยน่าจะสนุกนะครับก็ วันนี้ไป สกอร์สูงครึ่งแรก ฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกานะครับคู่ระหว่างฟาว เอฟ เอล โบคุมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตะเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจเกี่ยวทัศนะรายวันเนี่ยก็แอดกันมาได้เลยครับ เอส โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับส่วนเรื่องเว็บไซต์เนี่ยสมาชิกก็สามารถเข้าไปสมัครหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ วี อี อาร์ เอส ซี โอ อาร์ อี หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับก็สมัครครั้งแรกรับฟรีเจ็ดวันทันทีลองเล่นดูครับเป็นแอปที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายครับก็ สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ